บ้านหนองยายหมาด อำเภอเกาะจันทร์ สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ
บ้านหนองยายหมาด
วันนี้พาชมบรรยากาศยามเช้า บริเวณบ้านหนองยายหมาด อำเภอเกาะจันทร์นะคะ
อืม
ก็วิวทิวทัศน์ก็ไม่มีอะไร วันนี้พาชมยอดยางสวนยาง เขาเรียกว่าพานั่งรถเรื่อยเปื่อยนะคะ แล้ววันนี้สุดท้ายที่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้มาแบบไร้สาระพาชมวงชมวิวเรื่อยเปื่อยนะคะ ไม่มีอะไรจริงๆ วันนี้แบบไร้สาระ ขอแอบไร้สาระนิดๆ วันนี้นะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะพาไปวัดสายวารี ไปถ่ายชมบรรยากาศทั่วๆ เป็นวัดในเมื่อก่อนเกือบเป็นวัดในตำนานนะคะ เพราะว่าเขา เขาบอกว่าน้ำจะท่วม บริเวณอ่างเก็บน้ำรัชโรธรจะท่วม แต่ตอนนี้คือไม่ท่วมแล้ว บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ